สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพามาหาช่างคมเนาะค่ะว่าพอช่างคม เพิ่นจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะหรือว่าเพิ่นจะฝันดีบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ
โอ้ยจุดจุดถูกไปคุณ
รถตู้ไปใส่
ทางเพื่อน
ทางคุณบอก
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่างคม
<laughs>
ครับ
เบิ้งได้บ่
ได้ครับ
ไปเอายางไปเบิ้งน้ำซาง
โอ้ เอายาวทางนี้บ่ได้บ่
ผ้าผ้าสร้างหรอ
อ่าสั่งเหรอ
ออกได้อยู่
แต่ว่ามันต้องมีทางนะวะ
อาจจะหน่อย
อืม
<laughs>
แต่ว่าคนจอยคือสิบ่เหลือ
อันนี้บอกว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดต่อเติมมาข้างหลังนี่เพื่อนขึ้นขึ้นบ่ปู
ฮะ โอ้
ยังว่าเลขหยังหั่นเด้ เพราะว่าศูนย์แปดเด้
หึ
<laughs>
เอาท่านผู้ชม
สองศูนย์แปด
เดี๋ยวพูดหน่อยๆ
ขอว่าแปดเด้
จ้ะ แม่นอยู่ แปดแต่ว่าธูปจะแตกแล้วเด้นี่
ผมมาละ
เอา เข้าไปเบิ่งดูค่ะ
เอามาพี่น้อง
เพราะว่ามันสองศูนย์แปดน่ะ กำลังสิไปหากำลังมาเขียน
แมน
<laughs> อย่าลืม
ขึ้นบ้านหลังใหม่
ครับ
ต่อเติม
นี่ครับเพิ่นจุดอ่า
นะคะ
ขอภูมินะครับบ้านหลังที่เพิ่นมาต่อเติมพี่น้อง สองศูนย์แปด
ครับ
นะครับสองศูนย์แปดละซัง
เอา
ครับ
นี่ครับผม
เบิ่งบ้านหลังนี้จะเฮงบ่
อ่ะ
ครับผม
<laughs> บางหนึงบ่เข้าได้เนาะพอเนาะ
ครับสองศูนย์แปด
มังกรกระจุดได้หนึ่งหนึ่งห้า
ครับผม
อืม
อืม แต่ว่าเขาเลขวิ่งอยู่เด้อของสังคมนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งสังคมเพิ่นก็ยัง
ครับ
เดินดีอยู่สำหรับ เอฟ ซี สังคมพี่น้อง
ครับ
ครับงวดนี้รอชมฝันบ่สร้าง
บ่ครับบ่ฝันเลยครับ
บ่ฝันบ่ บ่ฝันบ่
ครับผม
เป็นเงียบๆถึงงวดเนี่ย
เงียบเงียบครับ
บ่เป็นหยังบ่ฝันเอาตา
ครับ
เลขคำนวณ
ครับ
กับร่องเลขถูกพุ่ม พุ่มบ้านหลังนี้
แต่ ถ้าตัดเล่นกับสองแปดแปดสองกับมีคือกัน
บ้านหลังนี้กับบ้านลุงบ่าวเฒ่าเลยพี่น้องครับเป็นญาติกันกับบ่าวเฒ่า
ครับ
<laughs>
นะครับผมเอาตกลงเฮียนลูกชายเพิ่นเฮ็ดบ่
เฮ็ดครับเฮ็ด
เฮ็ดเนาะ
อ่าเล่นบ่ยังว่าเฮ็ดยังว่า
ติดต่อหน้าบ้าน
เสียอาจจะเฮ็ดทั้งนานบ่เฮ็ด
หน้าหรือหลังนี่แหละ
เฮ็ดอยู่แม่นบ่
ครับ
ได้ยินว่าสิเฮ็ดเบิดเด้ล่ะพ่อ
อืม อืม
เว้ากันเจ้า
เออ
จ้ะ
แม่นเฮ็ดไปก่อนแต่ว่าผมผมก็ว่าผมจะเฮ็ดทั้งหน้าอยู่เด้
พอดีละบ่ได้ง่าย
สร้าง สร้างจะเฮ็ดให้ตะกี้บ่เฮ็ดพี่น้องบ้านเราจะได้เฮ็ดเอาจังเบิ่งให้เพิ่นไปก่อนจังจะว่าจังไดอืม
จับจูดเอาโลดเฮ็ดบ่เฮ็ดต้องเฮ็ด
ได้สร้างเพิ่นไปก่อนแต่ท่านได้ฟ้าวดอกผมท่านได้ฟ้าวดอก
ครับผม
จังนั่น นะครับเนาะอ่า <laughs> อู้ยฝน
โอ้ปลาเข้าไปทางในสร้าง
ไป
ครับ
ฮ้อน
ฮ้อน
ไปซอยอย่างเดียว
ครับกลับมาเที่ยวถึง
กับเทพื้นแต่ว่าเพิ่นบ่ปลูกกระเบื้อง
อืม
ปูอยู่ครับแต่เพิ่นงบไปเรื่อยๆทีละขั้นตอน
งบไปเรื่อยๆได้งบมาก่อนนั่งจะเฮ็ด
ครับ
อืม
เฮ็ดเป็นขั้นตอนไปก่อน
เอา เนาะเอาท่านผู้ชมเอาให้สังคมเขียนให้พี่น้องแล้วก็เขียนเลขถูกน้ำสร้างเขียนเลขไอ้ตัวนี้น้ำบ่ได้เอามา
กระดาษเก่าบ่ได้เอามา
นี่นะกระดาษน้อยกระดาษลัง
เออ อืม
ลังกันนั่นเด้มันบ่เก็บไว้เว้ย
อ๋อ ท่านผู้ชม อืม
ลังกันกล้อง
บ่อันนี้มันจังอันนี้
อ่า
แก้ว
จังเพิ่นจังได้ตัวเลขไป
อืม
อันนั้นมันได้แต่ในรูปในอันนี้ ในโทรศัพท์
ใกล้มาแล้วพี่น้องวันมื้อนี้ก็วันที่สิบแล้วนะสร้างเนาะ
ครับผมโอ้จะสิหาซื้อได้บ่ล่ะครับ
อ่าอีกหกมื้อเท่านั้น
แววแววมานี่ว่าเต็มหมดล่ะ
อ่าเต็มมาแล้วเตี้ย
แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสองสองเก้า
ตัวไหนตัวไหนก็สร้าง หนึ่งแปดพันมาตรงกับของสร้างคมอีกเด้อเพื่อนผู้ชม
แปด ครับ
อ่า
เนี่ย
ช่างคมให้ตั้งแต่ต่องวดให้ตั้งแต่วันที่
ครับ
ให้ตั้งแต่วันที่สองคุณเด้อพี่น้องเด้อที่บ่าวเฒ่าไปหาสังคมอ่ะ นี่แปดหนึ่ง
สาม สามตัวเนี่ยสี่ตัวนี่
อ่า
มีแววสีอันเมื่อล่ะ
อ่า
หาซื้อบ่ได้หรอกผมว่า
อืม
อืม
แต่ผมยังพันได้อยู่
ได้ยังไงได้แล้ว
เลขทูปนำพอ
ครับผม
เขียนเลขถูกทั้งทั้งไตเลยอันนี้บนล่างช่าง เลขทูป
สิบหกบ่บาท
อ่าสิบหกแมน
เดี๋ยว
เลขถูกแล้วนะพี่น้องเด้อผมขอพุ่มบ้านหลังนี้ที่เพิ่นมาต่อเติมเนี่ยท่านผู้ชม สองศูนย์แปดนี่ เอาท่านช่างจับไปหันมาพี่ช่างอ่า
ค่ะ
เอา
ผ้ากะละมัง
วางยังสร้างพี่อะไรสร้างพี่
เอาเอา
อ่า
อะไรเออ
สองศูนย์หนึ่งว่า สอง
ถ้าตัดเลนกับตัวนี้แล้วเนาะครับ
มาสร้าง เอาขึ้นมาข้างข้างข้างๆขึ้นนะสร้างหันมาพี่
บ่ถ้าตัดเลนกับตัว
ตัดเลนวะ
ครับ
มันกับเขาก็แปดสองมาสร้างเนาะ
ครับผม
เอออาสร้างขยับขึ้นมาพี่นะครับเออจะได้หาเลย นี่
แต่ว่าก็งามเลยครับ
<laughs> ครับผมอืม
คือบ่าวเฒ่าสี่มือแรกเลยคือบ่เอาศูนย์แปด
อ่า
ศูนย์แปดศูนย์เก้าบ่าวเฒ่า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนี่
ครับผม
เลขทูปนะครับเนาะคนจุดขอจุดมื้อนี้บอก
ครับผมจุดมือ
มื้อนี้วันพระเนาะ
ครับ
อ่าจุดจุดวันพระพี่น้องนะครับมื้อนี้วันพระนี่ครับช่างคม
จุดจุดใหม่ๆหมาดๆเลย
ครับผม
แต่ว่าบอกฝันได้สร้างเป็นวางวดนี้พี่น้อง
ครับผมเนี่ย
เลขคำนวณ แปดสองได้ไปแล้วมื้อนี้พอดีได้ลอตเตอรี่สองแปดน้ำเจลอตเตอรี่ละ
อ๋อ
พอพอดีแล้วมากผมก็สั่งเลยไปเลยเอาสองแปด
ครับ
แปดสองสงสัยเมื่อไรละตอนนี้เพราะว่าผมเอาแต่สองแปดเอาไว้หมด
ครับผม มา
นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เลขถูกช่างคมสองศูนย์แปดพี่น้อง
ไอ้สิบเก้าสิบแปดเพิ่นยัง
สิบเก้าสิบแปดโอ้ยสิบแปดบนเรือละสั่ง
บ่
สิบแปดเป็นตรงเลขดังหลักกิโลเข้าเจ้า
อ๋อ
นะครับเนาะอืม นี่พี่น้อง วิ่งแปดกับเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับผม เลขทูบสองศูนย์แปด
ครับ
สังคมมักมักตัวใด
ผมบอกครับ ผมมาที่นี่นะคูณ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ครับผม
ช่างคมบอกชอบตัวนี้นะครับเนาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าผมผิดแล้วสั่ง แปดสอง สองแปด
แปดสองมาเห็นยางก็เปลี่ยน
อืม ยางจะยางงวดนี่ละ
ครับ
เออจะมางวดนี่ละ
ผม ผมละมักหนึ่งมักหนึ่งมักหนึ่งกับเก้า
<laughs> มักหนึ่ง หนึ่งกับเก้า
ครับ
อืม หนึ่งหนึ่งแปดนายจะ นายจะกันแล้ว
ครับ
อ่าครับผมเอาผู้ใดหาได้นะพี่น้องลอตเตอรี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสองสองแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้า
ครับ
นะครับผม เบาเถาว่าจังได้เลขสังคมหมวดนี้นี่แหละครับผมแตกแท้ เลขทูบสองศูนย์แปดนะครับผมเลขไอ้ขอพุ่มอยู่บ้านหลังนี้
ครับผม
นี่ครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อวิ่งแปดกับเก้าเป็นชุดบนล่างนะครับ เก้าบ่ฝันดิสร้างวันนะ
ครับบอเนาะ
โอ้ บ่ฝัน อืม จังไหนพ่อมักตัวใดพ่องวดเนี่ยมักน้ำสร้างมันบ่ อืมอย่าฟ้าวทอดใจเด้
นะ
พอแล้วไปซื้อหลาย
ว่า
พอก็เศร้าซื้อแล้วสองงวดเออ
เศร้าพันทีมพันปลานี่มากเลยดินี่
นี่แต่ผมละบ่ชอบผมลุยอย่างเดียวผม
บ่ทอดนะสร้างลุยอย่างเดียว
อ่า
ช่างคมบอกลุยอย่างเดียวพี่น้องอืมลุย
อ่า เอฟซีบ่ถอยผมบ่ถอยกันตัว
เนาะสร้างอืม
อ่า
เอาผู้ผู้เพิ่นสู่กับสร้างกับสู่พี่น้อง
ครับผม
เนาะ
ครับ
ถึงจับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งสังคมบ่หลุดเด้อท่านผู้ชม ครับเอาจับใส่โลดแต่งวดนี้แปดกับเก้าผมมักเก้า
ครับผม
ผมใส่เก้าศูนย์งวดนี้
แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะหวยพ่อช่างคมเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม
แค่เงาเลย
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิ่ง แปด กับ เก้า เนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
จะมี แปด หนึ่ง แปด สองเก้า
ห้า
หนึ่ง เก้า สอง เนาะค่ะ
เอารถมาไว้
พอสร้างเพิ่นเน้นให้ที่
อ๋อ
แปด
เด็ก
หนึ่ง กับ แปด สอง เนาะค่ะ
รถไทยรถพี่น้องไทยรถ
แล้วก็พอสร้างเพิ่น จุดธูปขอภูมิเจ้าที่เนาะค่ะ เป็นบ้านหลังใหม่ที่เพิ่นมา ต่อเติมบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ สองศูนย์แปด เนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดเอาเนาะค่ะท่านใดที่มัก สองศูนย์ ก็มีนะคะ สองศูนย์ หรือว่าจะเป็น สองแปด หรือว่าจะเป็น แปดศูนย์ เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ